สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิดีโอทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะวิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอปิดท้ายในซีรีส์ของการใจดีกับตัวเองนะคะโดยสามวิดีโอแรกนะคะหมอได้พูดถึงเสียงที่ต่อว่าตัวเองนั้นมาจากไหนนะคะเราจะใจดีกับตัวเองได้อย่างไรนะคะแล้วก็การใจดีกับตัวเองคือการหลงตัวเองการชื่นชมกับตัวเองเนี่ยคือการหลงตัวเองหรือไม่แล้วก็ถ้าเราใจดีกับตัวเองเนี่ยเราจะทำให้ไม่พัฒนาตัวเองหรือเปล่านะคะแล้วก็วิดีโอนี้นะคะก็ปิดท้ายนะคะเป็นวิดีโอที่มีหัวข้อว่าไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จถึงจะใจดีกับตัวเองค่ะอืมนี่นะคะเป็นหัวข้อที่หลายคนอาจจะคิดว่าตรงกับตัวเองนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าโอ้เนี่ยฉันไม่มีอะไรดีเลยนะคะยังไม่ประสบความสำเร็จเลยเรียนก็ไม่เก่งนะคะแฟนก็ไม่มีทำงานก็ไม่ได้เลื่อนขั้นหรือว่าโดนพ่อแม่ว่าตลอดเวลานะคะหมอเนี่ยได้มีโอกาสอ่านหนังสือชื่อ Self-Compassion Stop Beating Yourself Up and Leave Insecurity Behind นะคะภาษาไทยเนี่ยอาจจะแปลว่าการเมตตาตัวเองนะคะหยุดต่อว่าตัวเองหยุดทำร้ายตัวเองแล้วก็ให้เอาความไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ยทิ้งไว้นะคะอันหนังสือเล่มนี้ยังไม่มีแปลเป็นภาษาไทยนะคะเขียนโดยคุณคริสตินเนฟนะคะซึ่งหมอชอบมากนะคะเลยคิดว่าจะเอามาพูดคุยกันในวิดีโอนี้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยได้เปิดหนังสือโดยการที่ให้คนทำกิจกรรมอันนึงนะคะซึ่งหมอจะให้ทุกคนทำไปพร้อมๆกันนะคะเขาให้ลองคิดว่าเวลาที่เราตัดสินตัวเองนะคะ เวลาที่เราดูถูกตัวเองนะคะเวลาที่เราต่อว่าตัวเองนะคะเราตัดสินตัวเองเรื่องอะไรกันบ้างนะคะเราดูถูกตัวเองเรื่องอะไรกันบ้างเราต่อว่าตัวเองเรื่องไหนมากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะให้หยุดคิดสักสามวินะคะ อาจจะเรื่องที่เราตัดสินตัวเองนะคะจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตาเรื่องเกรดเรื่องแฟนเรื่องพ่อแม่เรื่องสถานะการงานสถานะการเงินเรื่องเพื่อนเรื่องการเลี้ยงลูกนะคะ เวลาที่เราพูดคุยกับตัวเองเวลาที่เราตัดสินตัวเองนั้นน่ะเราใช้คำพูดแบบไหนคะอันนี้ให้ลองดูว่าในอดีตที่ผ่านมาเราใช้คำพูดแบบไหนเวลาที่เราไม่พอใจในตัวเองเวลาที่เราตัดสินตัวเองนะคะ แล้วเวลาที่เราเจอปัญหาในชีวิตนะคะเราทำยังไงนะคะเราแก้ปัญหาทันทีทันใดนะคะโดยที่อาจจะไม่ได้สนใจตัวเองมากนักไม่ได้สนใจความรู้สึกตัวเองมากนักนะคะเวลาที่เรารู้สึกแย่นะคะเราปลอบตัวเองบ้างหรือเปล่านะคะ เราให้กำลังใจตัวเองบ้างหรือเปล่านะคะคำถามเหล่านี้พอหมออ่านครั้งแรกแล้วหมอจุกเลยนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยหมอก็เป็นคนที่ตัดสินตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ต่อว่าตัวเองนะคะ แต่ว่าการต่อว่าตัวเองเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองเนาะ รู้สึกกดดันนะคะ หมอก็เลยเริ่มที่จะมาสายใจดีกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ยอมรับข้อดีของข้อเสียของตัวเองมากขึ้น แล้วก็อยากจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันให้ทุกคนฟังนะคะ ต้องบอกว่าทุกคนนะคะมีสิ่งที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเองเนาะ อาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่เก่งนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ เรื่องที่เราเคยทำแล้วเราละอายใจนะคะ หรือเป็นสิ่งในอดีตที่เราไม่ชอบนะคะ นิสัยที่เราอยากแก้หรือว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยดีไม่พอนะคะ มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะ ที่เราจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยเราพูดหลายครั้งแล้วเนาะว่าไม่มีใครเกิดมา perfect นะคะ แล้วก็มนุษย์เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ดีไปหมดทุกด้านนะคะ เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ มันก็มีข้อดีข้อเสีย แล้วก็เวลาที่เราตั้งเป้าหมาย แล้วเราไปไม่ถึง หรือเราล้มเหลวอะค่ะ หลายคนมักจะโทษตัวเอง แล้วก็หนึ่งในนั้นหมอก็เคยเป็นคนที่เคยโทษตัวเองด้วยนะคะ แต่ว่าการที่เราไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยเป็นคนผิดเสมอไปนะคะ เราอาจจะโทษตัวเองเพราะเราคิดว่าตัวเองผิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายอย่างหลายองค์ประกอบที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดการได้นะคะ เช่นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของสังคมในเรื่องของนายจ้างในเรื่องของเพื่อนร่วมงานในเรื่องของความคิดของคนอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเราไม่สามารถเปลี่ยนเขาได้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะมีปัจจัยที่ทำให้เราไปไม่ถึงเป้าหมายเหมือนกันนะคะ ดังนั้นอยากจะให้ทุกคนลองมองว่าเออไม่เป็นไรนะ เวลาที่เราทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจ มันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเนาะ ว่าเราก็มีชนะบ้าง มีแพ้บ้างนะคะ แล้วก็หมออ่านหนังสือนี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะ ของคนเกาหลีที่เขาเขียนแล้วก็มีแปลเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วมันก็มีท่อนนึงที่หมอชอบมาก เดี๋ยวหมอจะอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ เราจำเป็นต้องเรียนรู้จากศิลปะแห่งการยอมแพ้ เพื่อใช้ชีวิตอย่างผู้มีปัญญา ที่ผ่านมาเราคุ้นเคยกับการอุตสาหะมากๆ แต่ไม่เคยได้เรียนศิลปะการยอมแพ้กัน เราเรียนรู้กันมาว่าจงอย่ายอมแพ้ ถึงได้ยอมแพ้กันไม่เป็น กระทั่งสูญเสียมากทุกทีนะคะ อื้อหือ พอหมอฟังแล้วแบบ จริงเลยอ่ะ คือทุกคนพูดแต่ว่าแบบต้องชนะ ต้องอย่ายอมแพ้ คนขยันมักจะประสบความสำเร็จโอแบบหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีสุภาษิตไหนที่ให้เรายอมรับการยอมแพ้หรือว่าไม่ค่อยมีแนวคิดไหนที่บอกว่าเออไม่เป็นไรนะแพ้บ้างชนะบ้างไม่เป็นไรนะคะ หมอคิดว่าเราสามารถปลอบใจตัวเองได้นะคะ เวลาที่เราไม่ได้ไปถึงเป้าหมายนะคะ แล้วก็สามารถพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีได้ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะคะ หรือเราอยากถ้าเราอยากอยู่ตรงนี้ตลอดไปก็ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นเป็นที่ที่เราพอใจแล้วนะคะ แต่เราเนี่ยสามารถใจดีกับตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองได้ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องจะต้องถึงเป้าหมายแล้วถึงจะพอใจกับตัวเองนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมันก็มี สุขบ้าง ทุกข์บ้าง แพ้บ้าง ชนะบ้าง มีข้อดีบ้าง มีข้อเสียบ้าง มีเหตุการณ์ดีๆผ่านเข้ามา มีเหตุการณ์ไม่ดีผ่านเข้ามานะคะ มันเป็นรสชาติของชีวิตนะคะ เป้าหมายของวิดีโอเนี้ยค่ะทุกคนหมออยากให้ทุกคนได้เห็นว่าไม่ต้องกดดันตัวเองตลอดเวลาก็ได้นะคะ ไม่ต้องสำเร็จทุกด้านก็ได้ แล้วถึงจะพอใจในตัวเองนะคะ หมอหวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้คนฟังรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนฟังแล้วแบบอาจจะยังงงๆไม่แน่ใจ สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้ หรือว่าถ้าฟังแล้ว แล้วก็มีประสบการณ์อยากจะแชร์ว่าเหตุการณ์ไหนในชีวิตทำให้เราเป็นคนที่ใจดีกับตัวเองมากขึ้น พอใจในชีวิตตัวเองมากขึ้น ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างนี้ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืม anyone can be anything ทุกคนมีสามารถ ไม่ใช่มีสามารถสิ ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วิดีโอที่ชื่อปะเอ่ะพูดเร็วไปหน่อย <laughs> อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ไม่พอใจสิ ไม่ไม่ได้ดั่งใจอ่ามันที่ผ่านมาเราคุ้นเคยกับการคนขยันก็จะได้อะไรอ่ะก็ <laughs> มั่วละ